สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูเจี๊ยบอีกครั้งนะคะ ในวิชา การงานอาชีพนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่องนะคะ การจัดตู้เย็นกันค่ะ หลายบ้านนะคะ อาจจะมีตู้เย็น และบางบ้านไม่มีตู้เย็น ส่วนใหญ่เด็กๆก็จะมีตู้เย็นนะคะ เด็กๆเราจะต้องรู้จักกันนะคะว่า ตู้เย็นจัดเป็นสมบัติในบ้านเราประเภทอะไรนะคะ ก็จะเป็นประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ตู้เย็นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้ไฟฟ้าในการเก็บรักษาอาหาร ให้คงความสดไว้และไม่เน่าเสียในระยะหนึ่งนะคะ เพื่อการรอนำมารับประทานอาหารหรือการประกอบอาหาร เรามาดูการดูแลรักษาตู้เย็นกันนะคะ หนึ่ง ไม่เปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆ สอง ละลายน้ำแข็งในช่องแข็งทุก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ สาม ทำความสะอาดชั้นวางต่างๆในตู้เย็นอยู่เสมอนะคะ สี่ จัดวางอาหารที่วางตามอุณหภูมิที่เหมาะสม แนวทางการจัดตู้เย็นนะคะ หนึ่ง ช่องแช่แข็งหรือเราเรียกว่าช่องฟิตนะคะ อุณหภูมิประมาณ ลบสิบแปด องศา เป็นช่องที่มีความเย็นมากที่สุดนะคะ เหมาะแก่การแช่อาหารแบบแช่แข็งต่างๆ อย่างเช่น ไอศกรีม น้ำแข็ง ต่อมาค่ะ ช่องใต้ช่องแช่แข็งนะคะ อุณหภูมิประมาณ ลบหนึ่งถึงหนึ่ง องศานะคะ ใช้เก็บอาหารประเภทเนื้อสัตว์ต่างๆ และอาหารทะเล โดยก่อนแช่เราควรห่อให้มิดชิดนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นช่องเก็บของทั่วไป อุณหภูมิประมาณ สองถึงห้า องศา ใช้เก็บที่ยังบริโภคไม่หมดหรือต้องการนำมาใช้อีกนะคะ อย่างเช่น ขนมหวาน อาหารสำเร็จรูป อาหารที่รับประทานไม่หมด ควรใส่ภาชนะใสเพื่อให้มองเห็นได้ง่ายนะคะ ต่อมาค่ะ ช่องแช่ผักและผลไม้ อุณหภูมิประมาณ หกถึงแปด องศานะคะ ใช้เก็บผักผลไม้ ควรห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติก และผักนั้นควรเด็ดใบที่เน่าออกก่อนห่อนะคะ เราจะใส่ด้วยถุงและไม่นำไปวางทับซ้อนกัน เพราะจะทำให้ผักและผลไม้ช้ำ ต่อมาค่ะ ช่องเปิดประตู เปิดปิดนะคะ เหมาะสำหรับวางของที่หยิบใช้บ่อย เช่น นม น้ำ ไข่ ยา น้ำผลไม้ แต่ข้อเสียก็คือ ช่องประตูจะมีอุณหภูมิไม่คงที่เมื่อเปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆนะคะ เด็กๆ เรามาดูกันนะคะว่า ตู้เย็นที่บ้านเด็กๆ เป็นลักษณะอย่างไรนะคะ ให้เด็กๆถ่ายรูปการทำความสะอาดตู้เย็นมาส่งคุณครูด้วยนะคะ พร้อมกับทำใบงานมาส่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาการงานอาชีพเกี่ยวกับการทำความสะอาดตู้เย็น เด็กๆทบทวนบทเรียนด้วย และนำไปใช้ประโยชน์สามารถแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ